กัมพูชาเปิดเผยความต้องการสูญเสียและทำลายสันติภาพในพื้นที่ชายแดนไทยอีกครั้งทำให้ความตึงเครียดเกิดขึ้นอย่างรุนแรงจากการที่กัมพูชาไม่ปฏิบัติตามสัญญาสันติภาพและต่อยอดทำการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซ้ำซากทำให้ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเพื่อป้องกันทำให้เกิดบาดเจ็บสาหัสกล่าวว่ามีมุมมองต่างกันเกี่ยวกับการปฏิบัติของทั้งสองฝ่ายในสถานการณ์นี้คือไม่ใช่เพียงการสูญเสียแต่ก็เป็นการปกป้องตนเองด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสม เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงด้วยอาวุธปืนเล็กข้ามจากฝั่งบ้านประจันเข้ามาฝ่ายไทยบริเวณบังเกอร์ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วประมาณ สามสิบ นัดก่อนที่กองกำลังบูรพายิงเตือนและดำเนินการโต้ตอบ ยี่สิบสอง นัดทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัสจากนั้นกองทัพไทยมีมติผ่านที่ประชุมสมช.ตัดสินใจฉีกปฏิญญาสันติภาพ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีมีการจัดกำลังชุดสนับสนุนเข้าประจำบังเกอร์ในพื้นที่บ้านโจกเจยซึ่งทำให้ความเครียดขยายออกไปยังชุมชนในพื้นที่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีสำนักข่าวแกรนนิวของกัมพูชารายงานว่าทหารไทยยิงพลเรือนในหมู่บ้านเปรจันทำให้พลเรือนบาดเจ็บห้าคนซึ่งนายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยก็ยืนยันว่าทหารไทยยิงข้ามแดนไปพื้นที่บ้านเปรจันพลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชากล่าวหาว่าไทยเปิดฉากยิงโจมตีพลเรือนกัมพูชาบาดเจ็บห้าคนและยังอ้างว่ากองทัพไทยกระทำการยั่วยุต่อเนื่องทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องอพยพชาวบ้านเปรจันไปยังพื้นที่หลุมหลบภัย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสื่อมวลชนกัมพูชาเข้าติดตามสถานการณ์ในวัดเปรจันพร้อมกับนายปานแขมบุญธรรัฐมนตรีช่วยประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่าทหารไทยตะโกนต่อว่าฝ่ายกัมพูชาก่อนใช้อาวุธปืนยิงเข้าในเขตกัมพูชาทำให้นายกรัฐมนตรีกัมพูชาออกแถลงการประณามไทยกล่าวหาว่ากระทำขัดกับข้อตกลงและเรียกร้องให้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเข้ามาตรวจสอบ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเพจข่าวกัมพูชาโพสต์ว่าทหารไทยใช้ปืน อาร์ พี จี ยิงประชาชนกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บสามคนทำให้ฝ่ายปกครองของไทยให้ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วอพยพและเข้าหลุมหลบภัย เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีมีเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณแนวชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งโฆษกรัฐบาลไทยระบุว่าเป็นการยืนยันจากปลัดกระทรวงมหาดไทยและแจ้งชาวบ้านเข้าให้ไปอยู่ในหลุมหลบภัย เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีสำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News เผยแพร่ข่าวว่าประชาชนกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งคนซึ่งนายฮุนมานีแสดงความเสียใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยและกัมพูชาในหมู่บ้านเปรจัน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่นาทีไมเคิลบิลฟอโรโพสต์ว่ากำลังอยู่บนเที่ยวบินถัดไปที่วอชิงตันดีซีและจะรายงานและแจ้งไปยังทำเนียบขาวเกี่ยวกับการยิงประชาชนชาวกัมพูชา เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกตอบโต้แถลงการของฝ่ายกัมพูชากล่าวว่าไทยยิงตอบโต้ด้วยความระมัดระวังไม่ให้กระทบพื้นที่พลเรือนและหยุดตอบโต้ทันทีที่ภาวะคุกคามจากฝั่งกัมพูชาสิ้นสุดลง ล่าสุดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกานายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยนำคณะ เอล ที ฝ่ายกัมพูชาเยี่ยมประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลมงคลบุรี ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถอ่านจากลิงก์ต่อไปนี้ ทบยืนยันกัมพูชายิงปืนเข้าชายแดนสระแก้วไทยยิงเตือนตามกฎการใช้กำลัง ทบซัดแถลงการกัมพูชาใช้วิธีเดิมสร้างสถานการณ์บิดเบือนกตประนามกัมพูชายิงเข้าฝั่งไทยชี้ใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ กู้ทุ่นระเบิดชายแดนบ้านหนองจานได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่ม หนึ่งพันสิบสอง ตรม.